สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยชุมชนน่าอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้ว วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน เป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมีสาระการเรียนรู้ก็คือ การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนนะคะ อย่างเช่นเด็กๆอยู่ในชุมชน เด็กๆต้องช่วยกันดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันอยู่ในชุมชนของเรานะคะ ไม่ทำลายต้นไม้ในชุมชน ไม่ทิ้งขยะลงพื้นที่และแม่น้ำลำคลองของชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่นะคะ และไม่ทำลายข้าวของที่เป็นของใช้ส่วนรวมในชุมชน หรือของเล่นที่เด็กๆเคยไปเล่นที่สนามเด็กเล่นในชุมชนนะคะ ถ้าใครปฏิบัติได้ดังนี้ ก็ถือว่าเด็กๆได้อยู่ในชุมชนที่น่าอยู่ของเด็กๆกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ